สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ DRIVE B Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Pepsi รสใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ Pepsi กลิ่นครีมโซดานะครับ เป็น Max Taste ก็คือเป็น Pepsi Max กลิ่นใหม่ให้ดูฉลากก่อนนะครับ เห็นไหมครับ จุดเด่นของ Pepsi Max ก็คือพลังงานเป็น0แคลอรี่นะครับ ส่วนรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองชิมเลยดีกว่า ผมซื้อมา 2 แบบนะครับ ก็คือเป็นแบบที่เป็นขวดพลาสติกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นกระป๋อง เพราะเคยได้ยินว่ารสชาติมันจะต่างกัน อาจจะเป็นเรื่องของความซ่าหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติจะผ่านไม่ผ่านยังไงนะอันแรกเดี๋ยวผมชิมมันนี่ก่อนที่เป็นขวดก่อนนะครับอันดับแรกก็ เปิดเลย ดมกลิ่นก่อนนะครับ หอม เอาจริงผมว่ากลิ่นมันเหมือนวานิลานะ วานิลาจริงด้วย เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ความรู้สึกแรกกันนะครับ มันเหมือนยาครับ เหมือนเรากินยา น้ำ อีกรอบหนึ่ง มันก็มีกลิ่นครีมครีมหลังจากกินไปได้สัก 2-3 คำนะครับ รู้สึกว่าครีมมันก็จะออกมาเยอะขึ้น อีกรอบหนึ่ง ด้วยความที่มันเป็นแม็กซ์ ความหวานมันจะไม่ได้หวานแบบเป๊ปซี่ทั่วไปที่เรากินกันนะถ้าใครอยากได้ความสดชื่น กินแล้วก็กระปรี้กระเป๋านะครับ ผมแนะนำว่าไปกินที่เป็นเป๊ปซี่ธรรมดาที่มันน่าจะตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าเกิดใครบอกโจทย์ผมคือกินแล้วไม่อ้วนนะครับ นี่เลย0แคล รสชาติก็เอาจริงนะ ผมชอบอันนี้มากกว่า ราสเบอร์รี่ โดนใจมากนะครับสำหรับเป๊ปซี่ที่มันเป็นลาย Pepsi Max นะครับ อันนี้ถือว่าของผมยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เดี๋ยวลองชิมตัวนี้ ที่เป็นกระป๋องดู รสชาติจะต่างกันไหม ฟังเสียง มา เฮ้ย ต่าง ขออีกรอบ ใช่ ใช่เลย ความละมุนนะ เอาเดี๋ยวราสเบอร์รี่ไปกัน ความละมุนนะครับ ผมยกให้เป็นขวด ไม่รู้มันละมุนกว่าจริงๆ ถ้าเทียบกับตัวกระป๋องแบบเนี้ย นะครับ ลองที นี่เลย ถ้าใครชอบความละมุนไปที่ขวดเท่านั้น จริง ละมุนอร่อยหอม ไปตัวนี้ อันนี้รู้สึกมันจะ หอมน้อยกว่า กลิ่นครีมโซดาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะหอมน้อยกว่าครับ แต่ก่อนผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะต่างกันรสชาติ นะครับ แต่ รสชาติที่ผมชอบที่สุด ปิดไว้ก่อน ก็คือรสนี้ครับ Raspberry สำหรับผมนะ อันนี้ work สุด โซโล่เลย เอาเป็นว่าใครที่อยากลองนะ ผมแนะนำก็ลองได้นะครับ ถือว่ารสชาติในสัมผัสแรกนะ รู้สึกเหมือนยานิดๆนะครับ พอกินไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะมีกลิ่นครีมออกมาสรุประหว่าง2อันระหว่างกระป๋องกับขวดแนะนำ ขวดเลย หอมกลมกล่อมกว่าไม่เชื่อไปลองสำหรับผมนะ ที่ชอบระหว่างรสใหม่กับรสที่ออกมาก่อนหน้า ผมชอบนี่ครับ Raspberry คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ